Under the sea, where are you now?
เอากันละครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง moobk กันนะครับซึ่งวันนี้เราจะได้แบบที่มีชื่อว่า Evade หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือแบบหนีนั่นเองนะครับผม <coughs> ถ้าคลิปนี้มีไอนะก็ขอโทษด้วยเพราะว่าเจ็บคอนิดนึง เออใช่ ตอนนี้ตีเอ่อเที่ยงคืนฮะก็มาเล่นในเที่ยงคืน ซึ่งแบบ Evade เนี่ยผมก็เล่นมาได้สักพักแล้วแหละ ไม่นานสักพักละ ก็ ผมปกติผมไม่เล่นแบบไฮไลท์อะไรแบบนี้ไม่ค่อยเล่น แบบเล่นแบบผิวแบบนี้ไม่ค่อยเล่นนะ ส่วนใหญ่มักจะเล่นซ่อนไม่ก็จะช่วยเหลือ ประมาณนั้น ผมอยากปรับไปเป็นตัวแบบนั้นบ้างนะแต่ขี้เกียจ เพราะชอบตัวสูงมากกว่า ว้าวทุกคน ผมหวังมากว่ามันจะไม่เป็นไร ว้าวมาแล้ว ถ้าผมโดนไม่เห็นมีมนี่เป็นไงนะ ตายเลย ชุบ ก็ทุกคนไม่เห็นมีม ไม่มีมีมมาใช่ ก็แบบปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยเล่นหรอก แต่แบบเห็นคนแบบบางคนเขาเล่นกันก็เลยอยากเล่นบ้าง ใครผิวอะไรขนาดนั้น ผิวเกิน ถ้าแบบมันพึ่งอะไรแบบนี้ก็อย่าใจเลย ชึบ ชึบชึบชึบ โอ้ มีตัวแฮ ชึบ อุ้ย อุ้ยอุ้ยชิบหาย ชึบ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  เออ เอาฟืด วี ส่วนใหญ่เพื่อนผมบางคนก็เล่นไฮไลท์นะ ใช่ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนผมก็ไม่ค่อยได้เล่นผมก็ไม่สามารถเช่าได้เพราะว่าเสียงดังได้เพราะว่าคนทางบ้านเขานอนแล้วก็ครอบครัวก็นอนหมดแล้วใช่ โอเคทุกคนตอนนี้ผมยังไม่โดนล่าเลย โอเคยังหาใจได้ จะหาเสียงสั่นแบบนี้ ชิบชิบ ช่วยมีคนแถวนั้นเต็มเลย ผมจะจะวิ่งเบียดแถวนี้แหละ ถ้ามีเสียงกดดังมันหน่อยต้องขอโทษท่านนะ อีวีอีวี ปกติแบบอีวีที่ผมไม่เคยเล่นนะแต่ ก็พอมาลองมาเล่นดูก็รู้สึกว่าสนุกดีก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก ชิบหายทุกคนมาติดไม่ชอบติดรถอะผมไม่ค่อยผิวอะไร เห็นไหมพอแล้วผมจะวิ่งอะไรมันไม่ได้ติดรถ เดี๋ยวผมวิ่งไปหามันเลยดีกว่า โอ้ my god เพื่อนปูเราเห็นเพื่อนบางคนโดนไล่ ถ้าเราไม่เข้าไปหามันมันก็จะไม่สนุกใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วผมก็จะทำสิ่งนั้น อุ้ยทุกคนติดรถโอ้ โอ้ไม่ทุกคนติดรถ โอ้ไม่ติดรถโอ้ทุกคนช่วยได้ช่วยด้วยฮีโร่โอ้ฮีติดติดรถโอ้โหวิ่งมาสถานที่ติดรถด้วย อุ้ยเขาทำได้ไงอ่ะอุ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะ เย้อยู่บนตึกเลยไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคอุ้ยชนะ รอดชีวิต คุยผมอยู่อันดับสี่ ส่วนใหญ่อาจจะทำคลิปน้อยไม่ก็ทำอะไรแบบนี้ก็ยากหน่อย ปกติก็ไม่ค่อยลงคลิปนะฮะ อันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะที่ทำสั้นทำยาว ส่วนใหญ่ทำแต่คลิป short เนี่ย คนดูเบื่อกูตาย <laughs> อุ้ยหัวมันติดอะไรไม่รู้ ชึบชึบชึบ ว้าว happy ending จัง โอเคทุกคนผมจะยองผมจะลอง เอ เอฟ เค อยู่ตรงนี้ <coughs> What the hell ตัวอะไรบ้างวะนั่น ทุกคนอาจจะไม่ได้เสียงโทรศัพท์นะเพราะว่าผมปิดเสียงเพราะว่ามันเสียงดังเกิน ว้าว ผมเห็นเพื่อนแต่ละคนโดนไล่ พอตะเกียงมาเดี๋ยวอุ้ยผู้หญิง ข้างล่างผมไม่ลงนะ ผมจะลองลงไปดูวะ ไม่ลงหรอกลงทีตายหาทำไง โอ้โหชิบหายแล้วขึ้นไม่ทัน โอเคทุกคนแถวนี้ไม่ค่อยมี โอ้นายชุบเพื่อนได้ใช่ไหมเนี่ย โอเค ดูเหมือนตรงนั้นจะเต็มเลยฮะ ชึบ ชึบ โอ้ ชิบหายแล้ว <laughs> นุ้ยเอาดี ปกติก็ไม่ทำอะไรหรอก ปกติเพื่อนถ้ามันเล่นปกติแล้วเพื่อนก็น่าจะ น่าจะโดนเพื่อนว่าอุ้ย เออ <coughs> มันลืมไปว่ามันต้องกดวิ่งด้วยแล้วก็ต้องกด เอ่ออะไรนะกดวิ่งแล้วกดกระโดดผมลืม เฮ้ยไอที่มาจากเรื่องโซนิตเปล่าวะ ใครวะเนี่ยโอ้ยนายมาช่วยฉันเหรอแต่นายตายก่อนว่ะเพื่อนโทษทีว่ะ ล่าสุด รอเพื่อนมาตายแล้วหนึ่ง Amazing โอ้ทุกคน เสียชีวิตโอ้ไม่ โอ้ยอย่างน้อยอยู่อันดับสามโอ้ได้อยู่ <laughs> โอ้ทุกคนเราสามารถไปตามสายแบบนี้ได้ด้วย ไหนสิ โอ้ไม่ โอ้ทำไมทุกคนตายเร็วจัง โอ้ไม่ทุกคนผมรู้สึกตามไม่ดีแล้ว คือผมมีคนต้องไปช่วยก่อน เฮ้ยทำไมมันอยู่บริเวณนี้แต่ทำไมแต่ทำไมมันขึ้นว่า เออโอเคผมรู้แล้ว มันแบบล่องหนเหรอ ไม่ชื่อ โอ้ไม่ผมมาเข้ามาใกล้แล้ว เอ้า อ๋อ ตัวอะไรอะ มันตัวล่องหนเหรออ๋อมันเป็นตัวล่องหน อาจจะยังนะ โอ้ไม่เขาทิ้งผม ไม่ได้ทิ้งอะมันปิวเลยอะ ครับทุกคนอุ้ยคุณผู้หญิงเก่งเกิน คุณขึ้นบันไดผมรู้ ต้องทำได้โอ้ไม่ โอ้คุณผู้หญิงเออ หา เฮ้ยล่องหนเหรอ เอ้า เนี่ยไม่ใช่ล่องหนมันคือความเร็วแสง sorry นะคุณผู้หญิง โอ้ โอ้มีคนมาช่วยผมสักทีโอ้ ตื่นเร็ว เอาล่ะผมต้องไปห้ามลดความเร็วให้ครับ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ชึบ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  อือหืออือหือติดอีก โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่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  โอเค มาแบบนี้วิ่งตัดหน้าเลยไม่รู้ว่าตัวอะไรก็เหอะ โอ้ไม่ โอ้ชนะ รอดชีวิต อันดับสอง โอ้ชิบหายแล้วที่หนีน้อยซะด้วย โอ้ไม่สิเราสามารถจุกได้เนี่ย ที่แคบแบบนี้ผมไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ ชิบหายแล้ว ก็ทีนี้ไม่น่ามีตัวอะไร ไม่น่าเหลือ อือหือติดตะข่าย โอ้ไม่ผมผมยังอยู่แต่ข้างล่างผมไม่อยากขึ้นข้างบน ผมเห็นทุกคนกำลังวิ่งหนีกันอยู่ จะเป็นยังไงถ้าผมวิ่งเข้าไปเจอมัน ว่าทำไมเพื่อนยังอยู่เนี่ย จะเอ๋ ว่าไง เฮ้ยเพื่อนคิดว่ายังไงไว้ดำ อุ้ยเพื่อนจะไปดูสิเพื่อนดูแต่ได้ ตอนคิดเราจะรอดไหมเพื่อนโอ้ฉันคิดว่าเราต้องรอดแน่เลยเพื่อน โอ้ใช่เลยเพื่อน โอเค นายคิดเหมือนกันใช่ไหมโอ้ยนี่ไงเพื่อนเราอันนี้แล้ว อู้ที่หนึ่งโอเคทุกคนจบคลิปกัน โอเคทุกคนไว้เจอกันเอาว่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมทุยไอ้เหี้ยนะ ไม่ออก โนเฮล ถ้าผมเอ่อตายนะเดี๋ยวผมจะหยุดผมจะปิดคลิปเลย ปิดคลิปแบบอลังการใช่ ผมไปที่ตอนไหนไหมทุกคนเดี๋ยวจะเชื่อผม เฮ้ย จะเป็นยังไงทุกคนถ้าผมวิ่งไปเจออ้าวนี่ไงอ้านายอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเพื่อน เป็นไงบ้างวะ ไง เออทุกคนอยากจะซื้อเสื้อพี่ไอนะเนี่ยเขาสวยมากเลย เสื้อพี่ไออะครับในแบบเอ่อ ชื่ออะไรไม่รู้เนี่ย แบบชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ที่เรารู้อะเสื้อสวยทุกคนนะครับเนี่ย จะมีเสื้อที่ที่ผมซื้อมาผมผมซื้อของพี่ชื่อแรกๆของพี่กบเล่นหลามแล้วก็ พี่กัญชาแล้วก็ของพี่ไอนะฮะ ไม่ใช่ แล้วก็ถ้าใครสงสัยว่าเออสามช่องนี้คือช่องไหนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่ามีสไลเดอร์ น่าเล่นจังเลย วีแมวดีกว่า <laughs> ผมอยู่ตรงนี้มันน่าจะไม่มัน อยากลองสนุกกับเขาบ้างจัง ผมคงหาทางลงไม่เจอ ตะข่ายมันล่องหนเลยนะผมว่ามองไม่ค่อยเจอเลย ว้าว โอ้ โอ้ no โอ้ยทุกคนผมว่าโพสที่ไหนเนี่ย โอ้โหมากอที่เดิม เชโด ทุกคนขึ้นไปไม่ได้ ชิบหายละ ทุกคนมาลงทาง โอ้เชียดโอ้เชียด เอาเถอะทุกคน มีเสียวอะ ฟิว โอ้ชนะ ว้าว ที่หนึ่งอีกแล้วว้าว <coughs> เอาละผมต่อก็เราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับถึงคลิปนี้อาจจะไม่สนุกหรือว่ายังไงก็ต้องขออภัยทุกคนนะฮะถ้าคลิปนี้มีคำไม่เหมาะสมหรือว่ายังไงก็ต้องขอโทษนะครับ เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้เราก็ต้องจากลากันไปก่อนนะครับผมเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าใครอยากให้ทำต่อกดไลค์เลย โอเคครับทุกคนบ๊ายบายเย้
Under the sea, where are you now?